สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล วันนี้ช่องสมาคม ชาแนลก็มีเหรียญ10 บาท เนื้อเกิน มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เหรียญนี้จะมีเนื้อเกินอยู่2จุด จุดที่1ก็คือจุดนี้ นี่คือเนื้อเกินนะครับ เป็นเนื้อเกินสีทองนะครับ จุดที่2จุดที่2จะมีเนื้อเกินเป็นรูปสัตว์ อยู่ที่ตรงพอสำเภานะครับ อยู่ที่ตรงสระอูคำว่าภูมินะครับ เป็นลักษณะสวยงามมากนะครับ มองอีกอย่างหนึ่งก็คล้ายๆกับรูปหมี หรือไม่ก็คล้ายๆกับหมูป่านะครับ เหรียญนี้ก็ขายได้นะครับ ราคาอยู่ที่หลักสิบ ก็มีเนื้อเกินอยู่2จุด จุดนี้ไม่ได้ให้เป็นจุดสำคัญนะครับ ให้2จุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ ด้านหลังก็ปกติธรรมดา เหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ. 2537 นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชม แต่ช่องสมาคม ชาแนลเราไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องสอบถามมานะครับ ช่องที่ประกาศรับซื้อเพื่อนๆก็ต้องติดตามดูเป็นประจำนะครับ ตามดูเป็นประจำนะครับ ถ้าช่องของป้านาถนะครับเหรียญนี้ก็ขายได้ แต่ต้องมีเหรียญหลัก ต้องมีเหรียญหลักมาก่อน เหรียญหลักคืออะไร เหรียญหลักก็คือเหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2541 ปีพ.ศ. 2542 นะครับ มีเหรียญหลักก่อน นั่นคือเหรียญหลัก แล้วก็เหรียญแบบนี้ก็แนบไปนะครับ ต้องมีหลายเหรียญแนบไป เป็นค่าจัดส่งก็ได้นะครับ ค่าส่งพัสดุนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชม นะครับให้เพื่อนๆได้รู้ข้อมูลเหรียญ ที่ขายได้ เท่านั้นเอง สำหรับคลิปนี้ก่อนจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ทางช่องก็จะมีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมตลอดไป สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ